ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ B-Side Sport Golf Battle ค่ะ หลายสัปดาห์ต่อเนื่องมายาวนานนะคะ เดินทางมาถึง episode ที่ 8 แล้ว เราตีมาอย่างที่บอกไว้ว่าทุกไม้ทุกเหล็ก ทุกระยะนะคะ ทั้ง fade ทั้ง draw วันนี้แหละเราจะมาวัดโดยรวมเลยค่ะพี่ป้อม
ใช่ครับ
ว่าโปรฟองและโปรเชอรี่เนี่ยเขาเอ่อมีเขาเรียกอะไรซ้อมมาหลาย
อืม
episode หลายสัปดาห์แล้ว
ใช่ครับ
เอามาใช้ในสนามเลย
อืม
เพราะว่าวันนี้เราจะออกรอบกันค่ะพี่ป้อม
ใช่ครับ เพราะว่าเราก็เหมือนเราค้นหาความถนัดของแต่ละช็อตของทุกท่านมาแล้ว
อื
นะครับแล้วตอนนี้ต้องมาประมวลผลแล้วนะครับด้วยการออกรอบกันจริง
ม ใช่ ออกรอบกันเลย ซึ่งพี่ป้อมนะคะ ก็เลือกสนามแล้ว แล้วเป็นสนามที่พี่ป้อมเคยไปด้วยใช่ไหม
ๆ ใช่ครับ เป็นสนามเซนต์แอนดรูว์โอคอร์ส
โอ้โห
นะครับก็รู้สึก
ในชีวิตจะได้ตีเซนแอนดรู
เอออยาก
ใช่
จะได้ตีแล้วจะได้ตีแล้ว
ครับ รู้สึกดีมากเลยเพราะว่าเป็นสนามที่นักกอล์ฟทุกท่านเนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิตอยากจะไป
ใฝ่ฝันน่ะ
เนาะ
เหยียบเนอะใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ค่ะ
ถึงแม้ผมไม่ได้เล่นนะครับ แต่ก็ได้ไปในสนามก็ถือว่าสุดยอดจริง
คือนักกอล์ฟผู้หญิงไม่มีรายการไหนที่ไปจัดที่เซนต์แอนดรูเลยเนาะ
นะฮะ ครับ
มีแต่รายการทางฝั่งของ PGA Tour ใช่ไหมคะ
ทาง The Open ครับ
อ๋อที่ไปจัดอยู่เป็น
ดีโอเพน
ใช่
ประจำ
ใช่ครับ
ก็เป็นโอกาส
ถ้าเป็นเมเจอร์
อันดีที่โปรสองสาวเราจะได้ตีวันนี้
ใช่ครับ
และก็เป็นโจทย์ในสัปดาห์ที่ 8 ของเรานะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้ขอบอกว่ามีให้ 6 แต้มเลยนะ
เราสิบ
เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ
หกแต้ม
คือมีสี่สี่แต้ม
โอ้โห นี่เป็นโอกาสตีตื้น
เน้นเน้นอยู่นั่นน่ะ
Oh my god นี่เป็นโอกาสตีตื้นของเขา
ใช
แล้วก็เป็นโอกาสนำโด่งของเรา
่ใช่
แล้วก็เป็นโอกาสนำโด่งของเรา
ฉันต้องเปลี่ยนบทที่แสดงขอแปลงร่างเป็นนาง
นี่ขอขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าที่เราแข่งขันกันมาทุกสัปดาห์เนี่ย ใครที่เป็นผู้ที่ชนะในเอ่อ episode สุดท้ายโดยรวมสกอร์รวมมากที่สุดนะ ทาง B Side Sport เนี่ยเขามีของรางวัลมูลค่าเยอะมากอะ่ะ เดี๋ยวอุบไว้ก่อนดีกว่า
อืม
เดี๋ยวสองคนจะ
อืม
อะไรอ่ะ
แบบไม่โฟกัสไงจะแบบตื่นเต้นเกินไป
ถ้าบอกว่า EP แรกเราจริงจังกว่านี้แล้วเราซ้อม
เอ อโอ
เราซ้อ้มตีห้าเลย
ย
ไปแล้วครับ
นี่
โอ้ on green เลยสุดยอดครับ
พร้อมและก้าวขาขวาขึ้น tee off ค่ะ
อ๋อ โอเค
นี่นี่ยอมนี่ยอมมาให้ EP แล้วนะ
เลยอะ อ่า
นี่ไงเลยมาบอกว่าห้ามตอนนี้คือที่ผ่านมาก็ไม่มีใครยอมใครอยู่แล้ว ใช่ไหมคะพี่ป้อมแต่ว่านี่ก็ต้องจริงจังมากขึ้นไปอีกเพราะว่ามันเป็น
แล้วเวลาจริงจังละ
love zone ค่ะ
อืมหืมสุดยอด
โอเค
ใช่ไหม
จริงครับ
ใช่ค่ะ
เขาเขาใช้คำนี้กันใช่ไหม
warm warm warm
warm ก่อนเลยค่ะ
ใครจะเป็นคนเริ่มก่อน
เราอยู่ที่หลุมอะไรคะของทางนี้มันดู
ตอนนี้เราอยู่ที่หลุมหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายหลุมให้ฟังก่อนนะครับ
อะ
โดยวันนี้พี่จะเป็นแคดดี้ให้กับทุกคนเลย
ทีมน้ำเงินทีมแดง
โอเคค่ะ
อะทีนี้เราไปดูก่อนหลุมนี้เป็นหลุมที่ไม่ได้ไกลนะครับ แต่ว่ามีพิษสงคือ
อื
เป็น links course แต่มีน้ำอะ
ม
อันนี้ระยะรวมเท่าไหร่คะสามร้อยสี่สิบเก้าหลา
ลองมาดู สามร้อยสี่สิบเก้าหลาเท่านั้นเองครับ
อ๋อไม่ไกลไม่ไกล
พี่ป้อมหลุมนี้เนี่ยในทีวีอาจจะได้เห็นน้อยหน่อยเนาะเพราะว่าเป็นหลุมเริ่มต้นของการแข่งขันส่วนใหญ่เขาจะถ่ายทอดกันที่ที่หลุมท้ายๆที่มีสะพานเดินข้ามใช่ไหมเซนันโท
ใช่ใช่ครับ ใช่ Eagle Bridge นะครับ
ใช่แต่ว่าอันนี้คือเราปกติไม่ค่อยได้เห็นเพราะมันหลุมแรกของการแข่งขัน
ใช่ ใช่ สังเกตนะครับว่าเราจะเห็นไหมครับน้ำเนี่ยจะโค้งรอบตรงนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้น
แล้วถ้าถึงระยะ drive ถึงน้ำเท่าไหร่คะ
ประมาณเกือบเกือบสามร้อยครับ
อ๋อโอเค
เพียงแต่ว่าอย่าไว้ใจ links course เพราะมันแข็ง
อื
แล้วมันก็วิ่งเยอะนะครับพลาดนิดเดียวเนี่ยอาจจะวิ่งไปถึงน้ำเลยก็ได้
ม
อย่าลืมนะครับว่าซ้ายขวามันมี
เรา
ถึงแม้เราอาจจะไม่ตีสุดทาง แต่ตีผิดซ้ายผิดขวานิดนึงก็วิ่งลงน้ำได้เหมือนกัน
เท่ากับว่า landing area นี้ค่อนข้างแคบในช็อตแรก
ค่อนข้างแคบเลยค่อนข้างแคบเลย
อ๋อช็อตแรกต้องระมัดระวังแล้วก็คำนวณไม้กันดีๆ
ใช่
ว่าจะใช้อะไร
ใช่ครับ แล้วก็ที่เห็นเป็นประจำคือนักกอล์ฟเนี่ยพยายามจะตีหยอดที่ธงนะครับ ปรากฏว่าตกน้ำ
โอ
มีบอกแค่นี้ก็ตกได้
้ จริงเหรอคะ
นะครับ ใช่ครับเป็นเสน่ห์เลยครับของหลุมนี้
มันดูไม่น่าตกเลยเนาะ
ใช่ครับแต่เป็นไปได้นะครับ
นั่นน่ะสิ ดูโล่งๆ ไม่มีอะไรเลยนะ ไม่ค่อยมี contour ในสนาม เนินต่างๆ ไม่ค่อยมีอะไร แต่ว่า
ไม่มีอะไรเบรกลูกให้
จะเป็นเนินเล็ก
เอ้ยไม่มีอะไรเบรก
เลย
ๆ จะเป็นเนินลูกเล็ก ๆใช่ใช่
tricky tricky หน่อยใช่ไหมคะ
ซึ่งมันยากกว่าช็อตสองไหม
ครับ
เป็นไปได้
อืม แล้วก็ลมวันนี้ครับ ก็หนึ่งไมล์ศูนย์หนึ่งไมล์สองไมล์อะไรประมาณนี้แต่เป็นทางทวนไม่ได้เยอะ
ค่ะ
เป็นลมที่ใจดีกับพวกเรามาก
เท่าไหร่
แล้วอันนี้เราต้องรีบไหมคะ เดี๋ยวฝนจะตกแล้ว
โอ้โหอันนี้เป็นอากาศปกติที่สกอตแลนด์ครับ เอาร่มมาหรือเปล่าเอาร่มมาหรือเปล่า
เอามาค่ะ
ไปกลางซะหน่อยไหม
ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าแบบเออต้องกางร่มไหมเพราะว่ากลัวฝนตกมากอยากรีบตีอะค่ะ
พกร่มไปด้วย
เราเริ่มเลยได้ไหม
อ๋อ
อ่าได้ได้ค่ะเริ่มเลยเริ่มเลย
ได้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 ครับได้เลยครับ
เราให้ honor ก่อนไหมหรือว่าจะให้พี่ก่อน
เอ่อฟองเป็นคนที่หนึ่งครับ
ที่หนึ่งไม่ไหว ฉันเต็มใจขอเป็นแค่ที่สอง
ค่ะ
เพราะว่า
เอาเลยค่ะ
เฮ้ยแต่ว่า
อ๋อเซตไว้แล้วแค่เร่งออกมาแบบนี้
แพริงแพริงมาแล้ว
266 หลาถ้าเราตี driver เนี่ย
ตาม pairing
มันก็มีโอกาสจะเด้งเลยแล้ววางดีกว่า
โอ้ต้องสู้สิ
ไม่สู้ค่ะ
มาขนาดนี้
มา
สาย
แล้
ขนาดนี้แล้ว
บุกนะ
ว
ลงทุนมาสักขนาดนี้แล้วไม่สู้ได้ยังไง
สายบุกนะ
เราเป็นคนยุไม่ได้ซะด้วย driver ก็ driver
เป็นคนยุไม่ค่อยขึ้นใช่ไหม
เป็นคนยุขึ้นค่ะ ยุง่าย อุ้ย
โอ้โห
แอบแอบเผื่อซ้ายนิดนึงนะครับ
ย
โดยที่
นี่เด้งเด้งสปริงเกอร์เผลอๆ on ได้เลยนะฟอง
ใช่ครับโดย character ของเซนต์แอนดรูโอคอร์สนะครับ
ตะกี้ตอนที่เราดูวิวด้านบนเห็นสปริงเกอร์ด้วยเหรอคะ
ที่เซนต์
พี่ป้อมอันนี้คือทั้งสองสาวต้องไป putt ด้วยไหมคะ เพราะว่าเป็นออกรอบเหมือนจริง
ใช่ครับก็ในจุดที่มันเกินระยะ give ก็ต้องไป putt
อ่าโอเค
นะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นแคดดี้ให้นะครับ
First on the tee ไปแล้วค่ะโปรฟอง
ตรงมาก ตรงมากตีตรง
ตรงตรงตรง
ตรงไปทางน้ำเลยค่ะ
มาก
หยุดก่อนฮึบแทนที่อะ
เอาอยู่ เอาอยู
อยู่
โอเค
่
โอ้ยโอเคเลยนะครับ
เพราะว่ามันทวนลม
อากาศหนักอากาศหนัก
ตัวลมนิดนึง
อันนี้ระยะ drive ไปเท่า
อ๋อ
อากาศมันหนัก
ไหร่คะโปรฟอง
อากาศหนักด้วยอะเขาบอกไหมอะ
ได้ไปประมาณ 240 ครับ
โอเค
240
โอเค
เซนต์ดูนะครับเสน่ห์ของเขาเนี่ยคือเขาจะมีแฟร์เวย์ที่ใช้เชื่อมกันตลอด เช่นหลุมหนึ่งจะเป็นหลุม 18
อ๋อเหรอคะ
หมายความว่ายังไงคะ
นะครับหลุมสองก็เป็นหลุม 17 ใช้ด้วยกันเลยใช่ครับ
อ๋อใช้ด้วยกันอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
อืม
ใช่ครับ
เพิ่งรู้นะเนี่ยสำหรับคนที่ไม่เคยไปเราไม่ค่อยรู้เนาะ
เป็นอย่างนั้นเลย
ถึงว่าแมตช์แมตช์เราเขา
เป็นเหมือน local knowledge
มีใช่
ถึงไม่จัดแข่ง
มีทัวร์นาเมนต์แบบ tradition
เขากลัวเราตีเขากลัวเราตีใส่
สวนกัน
ใช่
หลุมอื่น
อะเดี๋ยวพี่กำลังจะตีนะครับ
ตรงมากคนนี้
ตรงมากตรงมากๆ
ไม่ต้องห่วงเรื่องทิศทาง
ตรงมาก ๆ นะครับ
จริง
แอบแซงโปร
วิ่งด้วย
เฮ้ย
ฟองนะ
วิ่งด้วย
แซง
โอ๊ย
แซงอุ้ย
แซง
แซงด้วย
แซงแอบแซง แอบแซง
อ้าวงั้นเราก็ขึ้นก่อน
ใช่แล้วค่ะ เท่ากับว่าตอนนี้ ใครอยู่ตรงไหนกันบ้างคะ
เฮ้ย
เหลือระยะเท่าไหร่
ฟองเหลือร้อยยี่สิบหลาเหรอ
โปรฟองเนี่ยร้อยหรือร้อยยี่สิบนะครับ แล้วก็ทวนลม
ถึงธงเหรอ
ลมเนี่ยจะขวาซ้ายทวน
ขวาซ้ายทวน
ใช่ เพราะว่าตอนนี้ angle มันเปลี่ยน มุมมันเปลี่ยนนะครับ มุมมันเปลี่ยนเล่าให้ฟังนิดนึง เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของแฟร์เวย์ใช่ไหมครับ เคยมีการจัดการแข่งขันนะสำหรับภายในของเขาอะ
ค่ะ
แทนที่เราจะตี tee off หลุมหนึ่งไปที่กรีนหลุมหนึ่งใช่ไหมครับเขาเล่นวนเซนดูสามารถทำได้คือตี
ค่ะ
tee off หลุมหนึ่งแต่ไปตีที่กรีนหลุมสิบเจ็ดไป putt ที่กรีนหลุมสิบเจ็ด
คือเปลี่ยนหลุมไปได้เรื่อยๆอย่าง
อ๋อ
เปลี่ยนหลุมใช่คือตีสวนตีวนสวนกลับมา
เงี้ยเหรอ
เฮ้ย อันนี้เป็นแบบความรู้ใหม่ที่เราไม่เคยรู้เหมือนกัน
เอ้ย
ใช่สนุกมาก
เนาะ
สนุกมากนะครับ
เท่ากับว่าคือมาตีหนึ่งสนามได้เหมือนตีสอง
เราก็ซ้อมไว้ก่อน
ใช่ใช่ใช่
สนาม
แล้วครั้งในชีวิตเราก็ไปจริงๆกันสักที
เอ
ใช่ครับ
ออาค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบหลาค่ะ
เล่นขวามาก
ทางทางขึ้นนิดๆนะครับ ขึ้นประมาณสี่นิ้ว ไม่รู้จะวัดมาทำไมนะ
คนลมด้วยใช่ไหมอ๋อแต่นี่ศูนย์ศูนย์ตอนนี้ศูนย์
ทวนลมนะครับ ใช่ครับ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
สี่นิ้วแบบนี้ป่ะคะ
สี่นิ้วนั้นแหละ
อ๋อ
ขอผ้าเช็ดหน้าหน่อยครับปาดเหงื่อ
อ้าวไม่นะฮึฮึ
ปึ๊บ
จะตีเฟดเข้า
ฮึบ อุ
อุ้ยเกือบตกน้ำ
้
อุ้ยโหนี่ดูเนินดูเนินเห็นเนินไหมครับ
ย
เออ
ยากมากเลยนะครับ
เกือบตกย่อมดีกว่า
พี่ป้อม
เกือบไม่ตกเสมอ
เท่ากับว่าเมื่อกี้คือพินไฮไหมหรือขาดไปหน่อยนึง
ขาดไปนิด
ขาดไปนิดนึง
ยังต้องชิปใช่ไหม
นึง
ต้องชิปใช่ครับ
มีกันบ้าน
โรเชอรี่ตาคนแล้ว
อันนี้เรากี่หลาอะ
สังเกตนะครับว่ามุมล่างขวา
หนึ่งร้อยแปดหลาถึงธง
มุมล่างขวาของทางจอเขาก็จะเขียนไว้ว่าลายที่เราอยู่เนี่ย มันตีตีได้ร้อยก็ได้ร้อยเปอร์เซ็นเลย ไม่มีการหักออก
อ๋
เฮ้ย แต่เราต้องชิป
spin
อ
อะ
ก็ได้ร้อยเปอร์เซ็นเหมือนกัน แต่ถ้าเราไปอยู่กับ rough ใช่ไหมครับ อาจจะเป็น
ค่ะ
power หายไปเราออกแรงไปร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะหายไป
มัน มันสามารถบอกเรื่องแรงของเราได้ด้วย
ใช่ ใช่นะครับ ลมนิ่ง ๆ นะครับ ไม่มีลม ระยะประมาณร้อยแปดหลา
อันนี้ทางขึ้น
เคลียร์น้ำเคลียร์น้ำประมาณร้อยหลาครับ
ทางขึ้นหกนิ้ว เทียน้ำร้อยหรานะ
ใช่ครับ
เหมือนจะตีแทงนะลูกนี้ใช่ไหมคะ
ลูกไปตรงมาก ลูกไปตรงมาก
แทงเข้าธงทั้งนั้น
ออกไปตรงมากครับ สุดยอด
โอ้โหเนินเนิน
เนิน
เลี้ยวมาแล้ว
ไหลมาสิไหลมา
โอ้ยเมื่อกี้นิ่งมาก
เลี้ยวไหม
ยังไม่หยุดอะเอ้ยยังไม่หยุด
ไหลกลับมา ไหลกลับมาไหลกลับมา ไหลกลับมาโอ้โห
โห ลูกนี้ทำได้ดีทำได้ด
แม่นมาก
ี
แม่นสุด
นี่ค่ะ
ๆ นะครับ
ห่างไปเท่าไหร่คะ
อ้าว เป็น auto putt เลย เพราะว่าเข้าไปอยู่ใน
ระยะ
ระยะที่คิดไปแล้วนะครับ
อ๋อ
เท่ากับว่าโปรเชอรี่ได้
อ้าว
อย่างนี้ก็จะเป็นสองพัดไปเลยใช่ไหม
พาไปเรียบร้อย ใช
ของมองชิป
ใช่ค่รับ
ของมองชิปใช่ไหม
ของโปรฟองนะครับ อะ เดี๋ยวเรามานั่งเดี๋ยวเรามาอ่านไลน์ก่อนดีกว่าโปรฟอง
สิบห้าหลา โปรฟองให้แคดดี้ช่วยหน่อยค่ะ แคดดี้เขาผู้มีประสบการณ์
อะ โอเคนะครับ ครับ สังเกตนะครับว่า อะ มาดูนี้ เรามาอ่านไลน์ต้องมานั่งดูนี้ก่อนนะครับ อะ ตามลายโหนั่งงั้นเลยนะครับ
จริงจังจริงจัง
สีแดงแปลว่าพื้นมันสูงใช่ไหมครับ
ค่ะ
ยิ่งสีน้ำเงินหรือว่าสีทึบๆเนี่ยแปลว่าพื้นมันจะต่ำ
ค่ะ
แสดงว่าหลุมอยู่นั้นใช่ไหมฮะ แล้วก็พื้นเอียงจากซ้ายไปขวานะครับ เพราะสีแดงอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ก็ระยะที่ใช้เนี่ยมันประมาณ 15 หลานะครับ แต่ว่าเป็นลูกชิปทิศทางลงนะครับโปรฟองจะทำไงนะครับ
ทางลง
ถ้าแนะนำนะเผื่อซ้าย
ดูไม่เป็น
ขอเดินไปดูหลังหลังธงได้ไหม
ดูไม่เป็น
อะได้ได้ได้เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่มาเปิดม่านข้างหลังหน่อยนะครับ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
ขนาดนั้นเลย
ลายข้างลายข้าง
ลายข้าง
พี่คิดว่านะ ฟองต้องเผื่อไปทางซ้าย
ซ้าย ประมาณตอนหนึ่งช่องนี่คือหนึ่งหลักเหรอ
ประมาณ ประมาณนั้นใช่ครับหนึ่งช่องคือหนึ่งหลา
โอเคงั้นประมาณ
ไปจิ้มหน่อยได้ไหมว่าจะชิปไปตรงไหนโปฟอง
ประมาณหลาหนึ่ง
ใช่ครับ
โอเค เราเราเราคิดว่าเราจะต้องตีมาตรงนี้
อ่าจัดเล
อ่า โอเค
ย
โอเค
อืม
อย่าลืมนะสิบห้าหลานะผู้ฟอง
สิบห้าหลัก
ใช่ครับสิบห้าสิบห้าเก้าแหละ
ทางลงเนาะ
อืม
ปึ๊บ
ได้ไหม
เฮ้ย ตรง
ปึ๊บ
อุ้ย
มาก
ปึ๊บโอ้แรงไปนิดนึง
กรีนเขาไหลนะ
ไม่นิดไม่นิด
กรีนเขาไหล
แรงไปเยอะนิดนึงค่ะ auto putt สิ โบกี้สิ
โอ้
โอ้
โบกี้ไปค่ะหลุมแรก เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเอฟเฟกต์ช้ำคือเรา
รู้แล้วว่าเธอไม่จริงใจ เราไม่มีความหมาย
เหมือนอาจจะต้องมีใบไม้ปลิว
ใบไม้
ใช
ลงมา
ปลิวนิด
เออ
่
นิดนึงนะ
นึง
คิว
ใช่
คงได้รู้แล้วว่า เธอไม่จริงใจ เราไม่มีความหมาย
โอ้เมฆเริ่มมาแล้วครับเมฆเริ่มมา
เมฆเริ่มมาฝน
อ๋อเริ่มมา
เยอะแล้ว
จะตก
แล้วอะ
ฝนฝนจะตกค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวเราเอ่อต้อง
เราโกยก่อน
ต้องรีบจบ episode นี้ก่อนดีไหม
เข้าร่มก่อนเนอะ ได้ครับ
ผลก็คือโปรฟองนะคะ 3 on 2 putt ไปด้วยโบกี้ แต่ว่าโปรเชอรี่เป็น
ใช่
2 on เนาะด้วยระยะน่าจะประมาณไม่ถึง
ใช่
10 ฟุต
ไม่ประมาณสิบสามฟุตครับเมื่อกี้ที่ขึ้นมาสิบสามฟุต
ประมาณ 13 ฟุตนะคะ ก็เป็น auto putt นะ 2 putt เท่ากับ
อืมค่ะ
ใช่
ว่าได้พาร์ไปในหลุมแรกของที่เซนต์แอนดรู
ได้พา ใช่
เย้
วิบวับเลย
เท่ากันแล้วนะ
เท่ากับว่าตอนนี้คือ
พอเท่ากัน
เออ
ไม่ได้แล้ว เราจะต้องกลับมาในหลุมหน้า
สิบต่อสิบไปแล้วค่ะพี่ป้อม
ใช่ โอ้โหลุ้นกันมันมาก
ใครที่ติดตามมาตั้งแต่ EP แรกน่าจะได้เห็นว่าสองคนนี้เขาเบียดกันจริง ๆ แล้วก็แพ้ชนะกันด้วยแบบเสี้ยวนิดเดียวมาตลอดนะคะ8
นิดเดียวนะครับ
episode 8 สัปดาห์ ยังต้องติดตามต่อค่ะว่าอีก 2 สัปดาห์ที่เหลือ ใครจะได้เป็นผู้ชนะนะคะ แล้วก็ได้ของรางวัลชิ้นใหญ่กลับบ้านไปนะคะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามมาจนถึง 8 EP นะคะ และใครที่กดไลค์กดแชร์ มากที่สุดทาง b s i Sport เขามีนอกจากจะมีของรางวัลให้กับผู้ชนะ แล้วยังมีของรางวัลให้กับคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ มีให้ถึง 5 รางวัล 5 ท่านค่ะ เป็น gift voucher มูลค่า 2,000 บาท ท่านละ 2,000 บาทนะคะ ใครที่ได้ไปแล้วก็มาใช้เครื่อง Facility ต่างๆ ที่นี่แบบ
มาลองออกรอบที่เซนต์แอนดรู
อ่าใช่ ถ้าอยากได้ไปเอ่อเล่น The Open ใช่ไหม นี่เลย มาที่นี่
มาซ้อมก่อน
มาซ้อมก่อนมาซ้อม
มี มาซ้อม
มา
ก่อน
ก่อน
ต้องเตรียมร่มมาด้วย
มาหัดอ่านไลน์ก่อน
อ่
เตรียมร่มมาด้วย
หัดไลน์
า
เอาเต็ม
ใกล้เคียงจริงมาก
อากาศสกอตแลนด์นะ
อย่าลืมเตรียมร่มมาด้วยนะคะ โปรฟองบอกแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาลุ้นกันต่อค่ะว่าใครจะได้แต้มเพื่อขึ้นนำก่อนเพราะตอนนี้สองสาวเขาเสมอกัน สัปดาห์หน้าเจอกันค่ะ